หมอเพิ่งเข้ามาตรวจนี่ครับ เลือดจริงทั้งนั้นแหละครับคุณตำรวจ
มันก็ต้องดูให้แน่ เพราะปกติแกนิยมฆ่าตำรวจกับญาติผู้ใหญ่ นี่ขนาดนอนหมดสภาพอยู่บนเตียงยังสามารถจะจัดการกับผู้ร้ายได้เนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า เศรษฐีหนุ่ม จะปิดปากพวกเดียวกันไง พวกคนรวยแต่ยังไม่ปฏิสนธิ มึงคิดว่าฆ่าคนแล้วจะลอยนวลไม่ได้เหรอ เงินมึงฟาดหัวกูไม่ได้หรอก
น่าเสียดายนะครับ ที่ตำรวจตรงฉิงอย่างคุณ จะฉลาดน้อย ดูไม่ออกว่านี้ไม่ใช่การจัดฉาก
จะน้อยหรือมากก็ไม่สำคัญนะ เพราะคดีนี้ แกไม่หลุดแน่ๆ ต่อให้มีเพื่อนเป็นตำรวจก็เถอะ
คุณผู้ชมคะ ณ ขณะนี้ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวทัศน์ไทยธนวัน ซึ่งยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และคาดว่าภายใน 3 วันนี้จะถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำต่อไป โอเคแซคเดี๋ยวเอา footage ที่ตำรวจเฝ้าอยู่หน้าโรงพยาบาลใส่เข้าไปนะ
ใช่ครับ
หรือว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนทำ
นี่มันรอบที่3แล้วนะ ไปแก้มาใหม่เลย แล้วก็ไปตามงานจากพี่บอยมาด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะ สักครู่นะคะ ไอ้คิม พ่อแกโทรมา ครีมไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะโน้ตไว้ให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านธนารอฟังข่าวดีนะครับ ยังไงก็ระวังอย่าให้เรื่องมันมาถึงตัวเราล่ะ
หุ้นเครือไทยทัศน์พุ่งลงทันทีที่เปิดตลาด รับกับข่าวลอบฆ่าคุณนันพินิจตรงกันข้ามกันครับกับหุ้นสตาร์กรุ๊ปของนายธนาวรนันท์ซึ่งเป็นคู่แข่งทางธุรกิจครับขณะนี้พุ่งทะยานและมีคำสั่งซื้อมาไม่ขาดสายครับเรามีสัมภาษณ์สดของนายธนาวรนันท์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ถึงแม้เราจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกัน แต่ผมก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วผมก็ยังหวังว่าคุณนันพินิจจะปลอดภัย
มีความคิดเห็นยังไงกับที่คุณทัศน์ไทยเป็นผู้ต้องหาในครั้งนี้ครับ
ผมว่าเรื่องนี้อยู่ในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะ ผมหวังว่าอีกไม่นานคงจะจับตัวคนร้ายได้
แต่สายข่าวรายงานมาว่าเป็นฝีมือของมือที่3เครือไทยทัศน์อาจจะต้องล่มเพราะอำนาจมืดคุณธนามีความคิดเห็นยังไงคะ
หนูอาจจะดูหนังสืบสวนสอบสวนมากไปหน่อยนะ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่มีใครที่สามารถจะอยู่เหนือกฎหมายได้ ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณธนาคุณธนาคะขออีกหนึ่งคำถามนะคะคุณธนาคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
คุณธนาครับขออีกหนึ่งคำถามนะครับ
มีอะไรปะวะไอ้คิม
คดีทัดไทย ฉันคิดว่าเขาอาจจะถูกใส่ร้าย ทัดไทยอาจไม่ได้เป็นฆาตกรก็ได้นะ
แล้ว ถ้าอย่างนั้นแกคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังอะ
แต่สายข่าวรายงานมาว่าเป็นฝีมือของมือที่3เครือไทยทัศน์อาจจะต้องล่มเพราะอำนาจมืดคุณธนามีความคิดเห็นยังไงคะ
สารวัตรมีภาพวงจรปิด ที่เห็นผมเอาปืนยิงหัวตำรวจงั้นเหรอ
กล้าทำก็กล้ารับเถอะ
ฉันก็เห็นเต็มสองตา ภาพวงจรปิดที่แกให้ไปโหลดออกมาเป็นหลักฐาน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของแกนั่นแหละ
นี่ยังดีเนี่ยที่กองพิสูจน์หลักฐานเขายังมีอีกก๊อปปี้หนึ่งอะไม่งั้นเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับหลักฐานชิ้นนี้ ไอ้ฆาตกร ต่อให้แกยอมรับนะ แกก็ต้องโดนประหารชีวิตแน่ๆ เพราะฉันจะร้องต่อศาลว่าแกจำนนด้วยหลักฐาน ไม่ได้สำนึกผิดจริง
เชิญสารวัตรข้างนอกด้วยครับ เรามีเรื่องต้องคุยกัน เชิญครับ
ว่าไง
ผมไม่ชอบวิธีการสอบสวนของสารวัตร ทำไมต้องข่มขู่ผู้ต้องหา
ทางใครก็ทางมันปะวะ ผมเองก็ไม่ชอบวิธีการทำงานเลียแข้งเลียขามหาเศรษฐีเหมือนกัน
แต่คนที่สารวัตรข่มขู่ เกือบโดนลอบฆ่าในโรงพยาบาล โดยมีคนของสารวัตรเปิดประตูให้มือปืนเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะ
หมวดภูมิ คุณทำอย่างกับคุณไม่เคยทำงานพลาดอ่ะ ใครกันนะที่ปล่อยให้เพื่อนรักตัวเองเข้าไปปล้นงานนวัตกรรมทั้งงานอ่ะ
ระวังปากนะสารวัตร
หรือไม่จริง ไอ้เพื่อนคุณน่ะมันตัวแสบมันอาจจะสร้างเรื่องขึ้นมา จ้างคนมาสักคนสองคนให้มาตาย ตำรวจก็จะได้สอบสวนผิดๆถูกๆไงแล้วตัวเองก็รอด
คิดงี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับผู้ต้องหานะสิ
ยุติธรรม อะไรคือยุติธรรม เข้าข้างเพื่อนรักตัวเอง ที่เพิ่งฆ่าตำรวจไปเนี่ยนะยุติธรรม
ได้ ต่อไปนี้ผมจะไม่ยุ่ง ถ้าคิดว่าแน่คิดว่าเจ๋งแล้วก็ จัดการเอาเองก็แล้วกัน
เจ๋งแน่ เพราะพรุ่งนี้ผมจะขอคำสั่งให้ย้ายไอ้เพื่อนฆาตกรของคุณเนี่ย ไปฝากขัง